สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ 30 กันยายน 65 วันนี้สลับกันเนาะ ปกติสามัคคีขึ้นก่อน วันนี้เอาลาวเฉพาะกิจเด้อ ก่อนอื่นก็คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละแนวทางแค่นั้นนะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ0กับ3 1กับ4นะ ก็ 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 7 หลุดยาวเลยก็ได้นะ 30 31 32 33 34 35 140 403 033 แล้วก็204นะคะ จับคู่ก็ 0330 0110 1441 4334 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ4กับ7 6กับ9ก็ 40 41 42 46 47 49 70 71 72 74 76 79 347 647 769 แล้วก็694เนาะ จับคู่ก็ 4664 4774 4994 6996 7997 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ เฉพาะกิจกับสามัคคีแล้วก็ ลาวพัฒนาเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ เฉพาะกิจสามัคคีลาวพัฒนาเด้อวันนี้ไม่รู้อันไหนมันจะเข้าอันไหนเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางเอาเฉพาะ4ตัวมันนะเด้อไปซื้อจับคู่ซื้อเอานะ จะได้ไม่หมดเงินเยอะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ